คนที่สงสัยถาม หลวงพ่อครับ มีคนไทยกลุ่มหนึ่งเขามองว่าศีลห้าทำให้คนเป็นคนดี เช่นนี้ คนอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย ดั่งเช่นคนมีศีลห้าก็เป็นคนดีเหมือนกัน ความเห็นเช่นนี้หลวงพ่อว่าไง คนโดนถามตอบ ถ้าคิดในเชิงตรรกะ มันก็จริงอย่างเขาว่าแหละ เพราะเขาไม่ทำชั่วอะไร แต่การไม่ทำชั่วอะไร ไม่ใช่เป็นคนดีหรอกนะ ก็แค่เป็นคนไม่ทำชั่วอะไร อีกัวน่าที่ข้าเลี้ยงไว้มันก็ไม่ทำชั่วอะไร วันๆ เกาะคอนอยู่นิ่งๆ ไม่เบียดเบียนใคร ไม่โกหกใคร ไม่ขโมยของของใคร ไม่เป็นชู้ใคร มันก็คืออีกัวน่าที่ไม่ได้ใบเซอร์มาการันตีว่ามันคือยอดอีกัวน่าแห่งความศรีวิไลย์อะไรเลยนี่ ข้าเคยอยู่ถ้ำกับนักปฏิบัติท่านหนึ่ง เขาชอบวิสัยสงบสงัด บ้าพลังและสมาธิ วันหนึ่งข้าถามว่า เมื่อท่านมาอยู่ถ้ำ ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่า เขาบอกว่าบริสุทธิ์สิ อะไรทำให้ท่านบริสุทธิ์เพราะเหตุแห่งการอยู่ถ้ำ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำชั่วอะไร การไม่ทำชั่วอะไรทำให้เขานั้นบริสุทธิ์ มีศีลอันบริสุทธิ์ ข้ามองหน้าและอธิบายให้เขาฟังว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว การอยู่ถ้ำ การฝึกปฏิบัติอันเนื่องด้วยถ้ำ เพราะเหตุแห่งความเป็นถ้ำ เพราะเหตุแห่งสงบสงัดไร้ผู้คนมารบกวน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ท่านนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ หรือทำให้ท่านมีศีลบริสุทธิ์ การอยู่ถ้ำเราไม่เบียดเบียนใครอยู่แล้ว ไม่ขโมย ไม่โกหก ไม่เป็นชู้ ไม่ดื่มสุรา ไม่นอนฟูก ไม่มีเครื่องเสียง อะไรต่ออะไรอยู่แล้ว ถ้าหากท่านนำเอาเหตุเพราะไม่ได้ทำอะไรต่ออะไรอยู่แล้วมาเป็นตัวยืนยันความบริสุทธิ์ของท่าน เช่นนี้แมลงต่างๆ ที่อยู่ในถ้ำมันก็บริสุทธิ์ไม่ต่างจากท่านด้วย หรือคนที่นอนอยู่กับบ้านไม่ทำอะไร เขาก็บริสุทธิ์ไม่แตกต่างอะไรกับท่านที่อยู่ในถ้ำด้วย เขามีเงิน นั่งกินนอนกิน ไม่ทำชั่วอะไรในข้อศีล เช่นนี้เขาได้ใบเซอร์ไปเกิดในสวรรค์ได้ด้วยหรือ ท่านเข้าใจข้อศีลผิดละ ศีลนั้นไม่ใช่อยู่เฉยๆ อยู่สงบ อยู่สงัด ไม่ผัสสะกับสิ่งใดๆ แล้วจะมากล่าวตู่ว่าการกระทำเช่นนี้เป็นคนดีเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะไม่ได้กระทำชั่วด้วยเหตุแห่งการผิดศีลในข้อไหนๆ ตรรกะเช่นนี้มันเกิดจากอัตตาตนที่คิดเอาเองว่าถูก ว่าใช่ เป็นคนดีเพราะเหตุแห่งไม่ทำชั่วด้วยการผิดศีล ข้อศีลในทางพุทธนั้น ไม่ใช่ว่าท่านอยู่เฉยๆ ไม่ทำชั่วทั้งปวงแล้วจะเป็นคนดี เป็นผู้บริสุทธิ์ ข้อศีลนั้นเป็นข้อบัญญัติสมมุติของการอยู่ร่วมกันในสังคม มันเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษยชาติที่จะอยู่ร่วมกันโดยสันติสุข ถ้าเราต่างไม่ฆ่ากัน ไม่ขโมยกัน ไม่โกหกกัน ไม่เป็นชู้กัน สังคมนั้นก็จะเป็นสังคมแห่งความสงบสุข มันก็จะเป็นคนดี เป็นคนบริสุทธิ์ในกลุ่มของสังคมนั้นๆ ที่เราให้นิยามกัน ทุกศาสนา เขาก็มีศีลเช่นนี้กันทุกศาสนากันอยู่แล้ว เพื่อความปรองดอง เพื่อความสุขสงบในการอยู่ร่วมกัน แต่ทางพุทธศาสนานี้ไม่ใช่ความหมายแค่เช่นนี้นะ ในทางพุทธศาสนานั้น ท่านนำข้อศีลเหล่านี้มาสร้างความตระหนักถึงใจเขาใจเราในชีวิตพื้นฐานเบื้องต้น เช่น ถ้าเขามาทำร้ายเรา มาโกหกเรา มาขโมยของของเรา มาเป็นชู้กับคนของเรา เช่นนี้เราชอบหรือเปล่า แน่นอน เราย่อมไม่ชอบ เมื่อเราไม่ชอบที่เขามาทำกับเรา แต่เราดันชอบไปทำกับคนอื่น ด้วยการกระทำเช่นนี้ นี่ เช่นนี้มันคนดีหรือคนเลวเล่าท่าน ถ้าเขาทำกับเรา เราไม่ชอบ เราก็ควรจะตระหนักในใจเราว่าผู้อื่นก็คงไม่ชอบด้วยเช่นกัน เราจึงควรพึงระวังกายวาจาใจของเรา ไม่พึงไปเบียดเบียนผู้อื่น ขโมย โกหก หรือเป็นชู้กับผู้อื่น บุรุษเช่นนี้ ที่มีการสังวรสำรวมใจพิจารณาเช่นนี้อยู่เนืองๆ ในการคิดพูดทำ เมื่อมีเหตุปัจจัยในการผัสสะ เขาก็มีปัญญาคิดได้ว่าทำหรือไม่ทำด้วยสติสัมปชัญญะของเขา เช่นนี้เป็นคนดีหรือคนชั่วเล่าท่าน เห็นไหม การเป็นคนดี การเป็นผู้บริสุทธิ์ การเป็นผู้มีศีล ไม่ใช่แค่อยู่ถ้ำหรืออยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไร แล้วเข้าใจว่าเป็นคนดี เป็นคนบริสุทธิ์ มันไม่ใช่นะ คนดี คนบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ มันอาศัยการโยนิโสพิจารณา การมีสติ การสำรวมใจเขาใจเราเมื่ออยู่ร่วมกัน ศีลเป็นขั้นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่อยู่ถ้ำหรือนอนอยู่บ้านเฉยๆ แล้วจะเป็นคนดีเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะเหตุที่ไม่ผิดข้อศีล ไม่ใช่อย่างนั้น บางคนเลยทำตัวว่างๆ แล้วประกาศตนว่าตนเป็นผู้มีศีลมีความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เพราะไม่ได้ทำเหี้ยอะไร แต่การประพฤติปฏิบัติตนไม่ได้สำรวมกาย วาจา ใจ เอาแต่อัตตาตนเป็นที่ตั้ง และเอาความเห็นตน ว่าสิ่งที่ตนคิดพูดทำนี่ถูกต้อง แต่ขาดการโยนิโส ขาดการพิจารณา ขาดสติ ขาดสัมปชัญญะ ขาดการสำรวม เช่นนี้ไม่ใช่ผู้ทรงคุณหรือผู้มีศีลอะไร เป็นได้แค่สัตว์ตัวหนึ่งที่ทำตัวว่างๆ เลียนแบบแม่ไก่กกไข่หรือกบจำศีลก็แค่นั้น แล้วมาประกาศว่าตนนี้เป็นคนดีเป็นผู้บริสุทธิ์หลอกชาวบ้านโง่ๆ ก็แค่นั้นเอง โอเคนะไอ้น้อง หวัดดีขอให้เจริญ โดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง